สวัสดีค่ะ เรามารำลึกถึงความหลัง ร้าน Twin Coffee หน่อยนะคะ ร้านกาแฟ ตำนานในดอยเต่านะคะ เราได้การ ปิดนะคะ ช่วงโควิด ก็สองปีมาแล้วนะคะ แล้วก็ช่วงโควิดสองปีที่ผ่านมานะคะ ตอนนี้ก็ กลายมาเป็นบ้านพักนะคะ พักในครอบครัวนะคะ ก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรมาก เพราะเป็นส่วนใหญ่แล้วเป็นบ้านสวนนะคะอันนี้ก็ เป็นบ้านที่ <coughs> ที่อยู่นะคะ สมัยคุณยายอยู่ ตอนนี้ก็มี พี่สาวอยู่นะคะ ร้านกาแฟก็อยู่ใกล้กันค่ะ นี่ก็เป็นบ้านที่อยู่เป็นบ้านสวนนะคะ ก็มีผลไม้ทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงนะคะ ตอนนี้เก็บไปแล้ว มะพร้าวนะคะ ขนุนนะคะ นี่ค่ะ ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นสวนลำไยนะคะนี่ก็เป็น มะม่วงหน้าบ้านนะคะ หลังบ้านก็มีกล้วยมี อันนี้เป็น ส่วนใหญ่ก็เป็นกล้วยเป็นเป็นลำไยหมดเลยนะคะ แมวเหมียวแมวเหมียวแมวเหมียวลูกมานี่กัน